ร่วมเปิดศึกโดย อิชิตันกรีนทีน้ำชาเขียวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า ดรจิว จี ไฟว์ Essence Plus ผ้าอ้อมเด็กซันนี่เบบี้ ไทยประกันชีวิต
เอาละครับคุณผู้ชมครับเรามาเปิดศึกกันต่อนะครับแต่ข้อนี้จะดีเหมือนข้อที่หนึ่งหรือไม่หรือร้ายไปเลย เปิดศึกข้อที่สอง
ราศีใดในช่วงนี้ป่วยไร้สาเหตุ
ทำไมมาพูดแทนใจดำอย่างนี้ มาขยี้ขยี้ขยี้เพื่ออะไร รอมานานกี่ปีก็ยังไม่มีใครฉันเองก็
ไม่อยากป่วยไร้สาเหตุ
เออ
ช้ำใจเดียว
แล้วผู้ก่อตอบว่าราศี ธนู
น้องแบงค์น้องแบงค์
จริงๆราศีธนูเนี่ยอย่างที่บอกว่าไม่ได้ว่าไม่ดีนะแต่บุโกะเกิดราศีมีนลัคนาธนู คนที่เกิดราศีมีนและลัคนาธนูธนูมีเกณฑ์ที่ต้องมีการเจ็บป่วยบ้างถึงจะดีก็คือต้องมีการเลือกตดยางออกเลือกตกยางออกที่นี่หมายถึงว่าอาจจะแบบว่าไปทำให้มีเลือดออกอย่างเช่นแบบไปฉีดยาไปถอนฟันไปทำอะไรอย่างนี้แล้วดวงมันจะเปลี่ยนเหมือน
มีดบาดอะไร
นี่คือกำลังชวนน้องไปเข้าคอร์สเข้า
ที่เขาบอก ไปกับพี่ได้นะตอนนี้บุโกะเอเจนซี่เปิดแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวแลกไลน์กันนะลูก
<laughs>
ได้ได้
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่า
ค่ะลูกค้า
ราศีธนูเนี่ยถ้าได้เสียเรื่องสิ่งแบบถือเคล็ดนะ ไม่ว่าจะเป็นถอนฟันบริจาคเลือดหรืออะไรก็แล้วแต่จากร้ายจากกลายเป็นดี
นี่
หลายตอบว่าราศี
ไอตอบว่าราศี
พฤษภ
พฤษภ
พี่กิฟต์
พี่กิฟต์
ทำไมทำไม
จะป่วยไร้สาเหตุเหรอ
คือจริงๆตอนแรกเลยอยากตามน้องแบงค์อยากเป็นราศีธนูแต่ถ้าตอบถูกไปแล้วเหมือนน้องบุโกะก็ไม่มีค่าอะไร
อ่
ถูก
เพราะน้องบุโกะมีธงไปแล้วหนึ่งอัน
า
ถูก
ทีนี้ก็มาคิดว่าใครดีจริงๆไม่อยากให้เป็นใครเลยแต่ว่าแอบมองไปที่พี่กิฟต์ว่าพี่กิฟต์เนี่ยเขาเอ่อเป็นนักกีฬาทีมชาติใช้ร่างกายอย่างขมักเขม้นสมบุกสมบันในช่วงที่ผ่านมาเขาอาจจะแบบว่ามีเล็กน้อยแค่เล็กน้อยจริงๆสำหรับแบบอาการอักเสบเรื่องของ
นั่น อืม อืมอืม
องเอ็นอะไรอย่างงี้บ้างนิดหน่อยก็เลยอาจจะเป็นแบบนั้นไปได้
เอ็นเส้นอะไรอย่างงี้ไหม
โอเค
จ้ะ
ครับ
มาถึงพี่แจ๊คค่ะ
แจ็ค
แต่แจ๊คตอบว่าราศี
เอาเฮ้ย
ราศีสิงห์เพราะ
ราศีสิงห์
เหมือน
อะไรจ๊ะ
เหมือนพี่ไอ้อะคือคือผมไม่อยากตอบซ้ำกับพี่บุโกะไงแล้วทีเนี้ยผมก็ตอนนั้นผมเคยถูกเพราะผมตอบแปลกๆมาผมก็เลยลองคิดดูว่าตอบแปลกๆอาจจะ
เห็นไหมล่ะ ไป
อ๋อ
ถูกก็ได้
ตอบพี่ไอดีกว่าวะ
พี่คือของแปลกสำหรับแจ็ค
<laughs> ไม่ผมว่าพี่ไอ้ไม่เป็นไรหรอกพี่ไอ้แข็งแรงแต่ว่าแบบ
ครับ
มันอยากตอบที่แบบฉีกไป
ฉีกฉีก
อ่
เออ
เพราะว่าเคยตอบฉีกแล้วถูกมารอบหนึ่ง
า ก็มีโอกาส
อ่
ก็ลอง
นะ
าเออ
ดู
ก็มี
เออ
ทุกคนมีโอกาสแล้วพี่หน่องตอบว่าราศี
โอกาส
สิงห์เฮ้ยตอบพี่ไอซ์เหมือนกันคิดเหมือน
ใช่คิดเหมือนนี้เลยเขาพูดไปก่อนหน่องเมื่อกี้แป๊บเดียวเองค่ะ
ว่าลองฉีกดู
ใช่แล้วก็มีมีมีอีกเคสหนึ่งคือเพื่อนหน่องก็เกิดราศีเนี่ยค่ะ
อ่า
ไม่รู้เป็นอะไรแบบอยู่ๆก็ป่วยคือโดยไม่มีสาเหตุด้วยค่ะ
คือเราไม่รู้ว่าที่มาที่ไปอะไรอย่างนี้เลยถูกไหมว่าอยู่ๆเอาป่วยอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะหนูก็เลยคิดว่า
มามาถึงพี่กิฟต์ค่ะแล้วพี่กิฟต์ตอบว่าราศี น้องแบงค์ เพราะอะไรคะ
ก็ช่วงนี้ได้เห็นบอกว่าลิเกเริ่มกลับมาแสดงได้แล้วเขาจะต้องแบบเหมือนอดหลับอดนอนอะไรเงี้ยอาจจะมีการป่วยที่แบบไม่ทราบสาเหตุเกิดจากการพักผ่อนน้อยอะไรอย่างนี้ด้วยก็เลยก็คิดว่าถ้าดูจาก แล้วดูแล้วน้องเขาเงียบที่สุดเลยอะตอนนี้
ที่เงียบคืออะไรนะคือที่ผ่านมาดีๆทายตัวเองก็ไม่ถูก จะมาถูกต้องป่วยใจ
คิดอย่างนี้คิดอยู่
แล้วแม็กตอบว่าราศี
กรกฎ
ตัวเองอ่ะ อ๋อเพราะว่าเขาป่วยข้างหลังเจ็บหลัง
ครับผมไม่รู้ว่าจะตอบใครดีก็เออเอาเป็นตัวเองแล้วกัน
แม็กอายุเท่าไหร่ละ
สามสิบสามครับ
สามสิบสาม
ครับ
อ๋อมันก็ต้องมันอาจจะอุบิเหตุแล้วก็จะยากนิดนึงนะ
แล้วมาถึงเบิ้ลค่ะ
เบิ้ล
แล้วเบิ้ลตอบว่าราศี
พฤษภ พี่กิฟต์
พอผมได้ฟังเรื่องราวของ รักสามเศร้าเราสามคนเนี่ยผมรู้สึกว่า จริงๆควรจะเป็นฝ่ายปลื้มควรที่จะป่วยแบบโดนยาพิษบ้างสักครั้งหนึ่ง แต่เท่าที่ฟังมาปุ๊บพอพอผมมาดูสโคปงานในวันนี้แล้วเนี่ย คุณกิฟเริ่มรู้สึกตัวว่า เพื่อนเนี่ยน่าจะคิดไม่ซื่อแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณกิฟจะไปจัดการปื้มไม่น่าจะไม่ใช่เพราะปื้มเป็นคนที่เร็วกว่า ผมว่าสักวันหนึ่งพี่กิฟน่าจะแบบรู้สึกป่วยแบบไม่รู้ตัวอาจจะแบบ
หยอดยาเหรอ
อาจจะโดนอะไรสักอย่างหนึ่งแบบ
หยอดย
ยาก่อนกระดูกใส่ลงไป
ใช่ฮะ
พี่ต้องระวังนะพวกสารหนูหรืออะไรที่เขาจะให้กินในอาหารในอะไรเนี่ยต้องระวังนิดนึง
เดี๋ยวระวังแล้วกลับบ้านระวัง
ต่อไปนี้จะกินอะไรก็อันน้องกินให้ก่อนเช็คเช็ค
เออ
ไอพี่กิฟน่าจะต้องระมัดระวังเรื่องของการจะป่วยไม่แน่อาจจะไปคืนนี้อาจจะนอนไม่หลับ
ขอโทษนะคะที่นอนไม่หลับเพราะคำพูดหนูอะ
ครับผมตอบว่าราศี เมษแจ็คอ้าวทำไมถึงตอบเองอะป่วยเหรอ
ถ้ามองคนอื่นนะผมไม่รู้ว่า จะเป็นใครนะฮะคือมองใกล้ตัวก็คือตัวเองนั่นแหละครับต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมได้แบบ ก็มีดูดูกันบ้างดูดวงเรื่องการงานการเงินแล้วก็เรื่องสุขภาพนี่นะครับเขาบอกว่าถ้า เงินมางานมี แต่จะไปหนักเรื่องสุขภาพเพราะว่าผมเป็นคนที่สุขภาพไม่ดีตั้งแต่แรกๆอยู่แล้ว ครับเขาก็เลยบอกว่าให้ระวังเรื่องสุขภาพ
อีกไม่กี่เดือนกี่ปีนี้คุณก็จะไปแล้วเหรอ
ไม่เกินอีกห้าครับผม
ฮะ
ห้าสี่สามสอง
เอาใหม่
พี่ดาตอบว่าราศี ราศีกุม มาริ ดู ลิสาเขาอาจจะแบบว่าดูไม่ค่อยรู้เรื่องเขาอาจจะมีผล
ขอโทษนะคะ
ของระบบประสาท
เขาว่าไม่รู้เรื่องไม่ควรพูดกับคนอื่น เดี๋ยวพูดกับตัวเองเถอะแม่ แม่หนูพูดไปหัวเราะไปหนูพูดกับตัวเองเถอะ
เวลาพี่ลิงหรือว่าแบบไอซ์ถามอะไรคาริสาอะไรอย่างเงี้ยตอบแล้วก็ดูงงๆไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เขาอาจจะมีผลกระทบเรื่องของระบบประสาทได้
ขอโทษนะคะระบบประสาทพูดกับตัวเอง อย่าพูดกับคนอื่นเพราะเนี่ยยังหัวเราะอยู่เลยเนี่ย
เฮ้ยไปรออะไรมา
คือหนูอะเหมือนทะเลาะกับเพื่อนในบ้านใช่ไหมแล้วก็แบบว่าเถียงกันเรื่องซื้อน้ำมันพืชเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าแบบซื้อขวดนี้มาทำไมมีแล้วอะไรอย่างเงี้ยหนูก็พยายามจะหันกลับไปที่ตู้เพื่อไปหยิบมาให้ดูว่ามันมีอีกแบบนึงพอหนูหันไปอะแต่หนูลืมไปว่าหนูเปิดตู้ทิ้งไว้แล้วก็มันเลยโดนสันเหลี่ยมตู้เข้าไปที่จมูก แล้วก็เลือดไหลเลยแล้วแบบ
แล้วก็โกรธเพื่อนด้วยเพราะว่า
โกรธเพราะว่าถ้าไม่มาแบบคิดว่าแบบมีไม่มีหนูจะไม่หันไป
เนี่ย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 ก็เลยอยากให้ไปเช็คระบบประสาทนิดนึง
พูดหนูเลยเข้าใจว่า เฮ้ยหรือเมื่อคืนผิดวะที่แบบไม่ระวัง
ขอโทษนะจมูกหนูโอเคไหม
ไม่ต้องศัลยกรรมค่ะ
โอเคถ้าเกิดมีอะไรไลน์หาพี่นะ
ได้ดีมากดีมาก
เลยอ่ะ
ได้รับมาถึงปอค่ะ
ครับ
แล้วปอตอบว่าราศี
เทปหน้าให้มันทำป้ายไฟมาเลยพี่
ผมจะตามพี่ด้าคือพี่ด้ามีทุกอย่างไงอยากให้ป่วยด้วย
ป่วยด้วยอ่ะ
ก็มีทุกอย่างแล้วไงจะได้ครบ
เออดีไม่ได้
แล้วยกเว้นกันป่วยเหรอ
เออเอาดีไม่ได้เอาให้มันป่วยไปเลย
แล้วคาริสาตอบว่าราศี
มิถุน
ค่ะ
ทำไมอะคะ
ตอบเบิ้ลหลายรอบเหมือนกันนะเรา
คิดอะไรเปล่า
จุ๊บอีกรอบป่ะจุ๊บอีกรอบป่ะ
ไม่แรกๆก็แบบเหมือนไม่อยากคุยด้วยแต่หลังๆมาเริ่มอยากแบบมีส่วนร่วมกับเราแบบบ่อยขึ้น
ไม่ เพราะว่าหนูไม่เคยเห็นพี่ถอดแมสแล้วหนูไม่เคยเห็นหน้าพี่เลยแล้วพอหนูเพิ่งรู้ว่าเฮ้ยพี่หล่อแล้วหนูอยากได้หนูอยากได้ เราหล่ออ่ะเออแต่มีแฟนแล้วอ่ะแต่มีแฟนแล้วอ่ะ
เอาก็ไม่ได้นี่
เห็นไหมล่ะ
พูดต่อลูกเพราะอะไรถึงป่วย
เขาทำงานเยอะหลายๆอย่างด้วยแล้วก็เหมือนแบบคอยสังเกตเขาในแบบว่าสี่สัปดาห์เนี้ยเขาเหมือนเป็นคนแบบถึงจะไม่ต้องทำเขาก็จะอยาก entertain ต้องเดินไปคนนู้นคนนี้กลัวคนนี้เหงากลัวบางทีเดินสะดุดล้มหัวฟาดตายอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
โอ้ไม่ถึงตายลูกอาจอาจจะแบบยาหมองนิดหน่อยแต่ไม่ถึงตายแต่จะแบบนิดหน่อย
มีคนตอบแบงค์หลายคนนะ
แล้วแบงค์ตอบว่าราศี
สู้ชีวิต
สู้ชีวิตมากอ่ะ
ต้องทำป้ายไฟให้ตัวเองไหมครับ
เราสู้ชีวิตแต่ชีวิตไม่สู้กลับเลย
ก็คือที่ตอบราศีตัวเองก็คือ ตอนนี้รู้สึกปวดขาด้วยไม่ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันแต่ว่าตั้งตรงตรงกลางฝ่าเท้าครับจนตรงถึงตรงหน้าแข้งครับว่าจะไปตรวจเหมือนกันครับเพราะว่า
เพราะว่าเรายืนนานป่ะ
แสดงลิเกก็ลำจริงๆแล้วลำเป็นปกติอยู่แล้วครับ
ก็ไม่เคยเป็น
ทำไมถึงเพิ่งมาเป็นก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ พักผ่อนน้อยด้วย อันนี้ก็อาจจะเป็นเป็นอีกหนึ่งสาเหตุหลักที่อาจจะทำให้ร่างกายเราเหมือนแบบรวนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อาจจะต้องป่วยก่อนเพื่อรับเงิน
เออถูก
รับ
ผมถามจริงๆนะครับคุณสอนราม
ครับว่าไงครับ
เวลาฝนฟ้าคะนองตกแถวบ้านเนี่ยคุณจะได้ยินเสียงกันเองไหมฮะ
เสียงฝนดังกว่าเสียง
เสียงฝนดังกว่าเสียงพวกคุณไหมฮะผมถามคนในบ้านคุณ
เสียงนุ่มนะ ฝนตกแล้วนะทุกคน เก็บผ้าผ้าเปียกหมดแล้วค่ะผ้าเปียกหมดแล้วค่ะลูก
มาอาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ป่วยไร้สาเหตุคือราศี มีคนตอบถูกครับ ราศี
ร่วมเปิดศึกโดย เอ ไอ เอส ห้าจี ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า ดรจิว จี ไฟว์ Essence Plus ดีน่าโทนิวน้ำเต้าหู้ออร์แกนิก
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ป่วยไร้สาเหตุคือราศี มีคนตอบถูกครับ ราศีสิงห์ครับ เธอเป็นพี่ไอซ์
ราศีที่ในช่วงนี้ป่วยไร้สาเหตุได้แก่ชาวลัคนาราศีสิงห์เพราะบางที คนหลายคนก็ป่วยแบบไม่มีสาเหตุ หาสาเหตุไม่เจอ แม้จะไปหาคุณหมอ ที่ตรวจรักษาทางวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ถูกต้องครบถ้วนในโรงพยาบาลแล้วบางทีก็วินิจฉัยไม่ไม่ตรงหรือหาไม่เจอว่าเหตุคืออะไรยังไง นะครับซึ่งโรคแบบนี้มีอยู่จริงเราต้องยอมรับและเกิดขึ้นกับคนเป็นจำนวนมากชาวลัคนาราศีสิงห์นับตั้งแต่วันที่แปดเมษายนไปหนึ่งปีนะครับคือแปดเมษายนปีนี้จนถึงประมาณเดือนเมษายนปีหน้าปีสองพันหกสิบหกดาวหมอดาวแพทย์จรเป็นมรณะในรอบสิบสองปีมีครั้งหนึ่งแล้วประกอบกับดาวเสาร์โคจรเป็นอริกับดวงชะตากระดูกฟันกล้ามเนื้อการปวด เจ็บปวดป่วยโดยไม่มีเหตุผล นะครับหรือรักษาแล้วไม่หายขาด เพราะฉะนั้นเนี่ยคนราศีสิงห์ต้องดูแลสุขภาพออกกำลังกายรวมทั้ง หาน้ำมนต์ น้ำมนต์ที่วัดต่างๆที่ทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์พระปริตร ประสิทธิเอามาไว้ผสมน้ำอาบตัวคุณไม่รู้คุณไม่รู้จะไปที่ไหนนะไปที่วัดเจ้าอาม ที่วัดเจ้าอามผมรวบรวมน้ำมนต์จากนับเป็นพันๆพิธีที่รับมอบจากเจ้าคุณสมเด็จธงชัย และครูบาอาจารย์ต่างๆประชาชนไปตักเอาได้เลยบางทีเรื่องของที่เรามองไม่เห็นหรือเรื่องที่มันมีอยู่บนความเร้นลับลึกลับเรื่องแบบนี้มันอาจจะมีอยู่จริงเพราะฉะนั้นผู้ร่วมศึกก็ไม่ต้องกลัวนะถ้าถูกฟันธงข้อนี้เดี๋ยวผมจะฝากน้ำมนต์ไปให้ผู้ร่วมศึกแต่ก็อย่าลืมเรื่องราวทางการแพทย์แผนปัจจุบันไปตรวจไปรักษาไป check up ขอให้คุณผ่านพ้นทุกคนไปและที่สำคัญเดี๋ยวให้ของป้องกันนะครับ เคล็ดลับ พวกเครื่องรางเขี้ยวงากะลาเขา ลูกนิมิตพระราหูรูปเครื่องรางที่เป็นรูปยักษ์ เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยสิงห์ต่างๆนะครับ มีดหมอนะครับทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องป้องกันที่มีมาแต่โบราณนะครับเอาละครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้ป่วยไร้สาเหตุได้แก่ชาวราศีสิงห์ฟันธงครับ
ทำไมมาพูดแทนใจดำอย่างนี้มาขยี้ขยี้ขยี้เพื่ออะไร โรมานากี่ปีก็ยัง
เนี่ยแล้วก็มาโดนข้อนี้
ครับผม นี่ไงมันเข้าเราเองเลย
อืม
แต่
อืม
คุณแข็งแรงดีไม่มีแบบว่าการเจ็บป่วยอะไร
ตอนนี้แข็งแรงดีแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็มีบ้างเพราะว่าเราเป็นคนแบบชอบกินไงกินเก่งเราก็กินไม่ค่อยระวังแล้วก็เราเที่ยวบ่อยพอเที่ยวมันก็ไป
มีอะไรเป็นอะไรคะ
ต้องไปชิมกินนู่นนี่
กับการกิน
แค่แบบว่าเดินทางบ่อยแล้วเปลี่ยน time zone บางทีมันก็เรื่องแบบมันมัน
อืม
การ
ร่างกายคนเรามันปรับตัวไม่ทัน
เนอะเนอะ
แม้แค่เรานะตื่นมานะนอนในห้องแอร์นะแล้วออกมาอากาศปกตินะจามเลยนะบางทีน้ำมูกไหล
นะ
เออ
ออกมาเลยนะ
แค่เราต้องเปลี่ยนไอ้นะเป็นคนเปลี่ยน
ใช่
time zone ทีไรนะจะมีปัญหาแบบปรับช่วงเวลาที่ปรับก็จะ
ฮะ เออ
ร่างกายปรับไม่ทันอ่า
ป่วยๆหน่อย
แต่ไอซ์ก็ตอนนี้ออกกำลังกายด้วย
อ่า จริงๆไอ้เป็นคนออกกำลังกายทุกวันตลอดอยู่แล้วครับทุกวันเพราะไอ้แบบลงทุนทำห้องฟิตเนสไว้ที่บ้านตัวเองเลยเพื่อที่จะได้ไม่มีเหตุผลในการอ้างว่าฉันไม่ออกกำลังกายแล้วก็ไอ้เครื่องออกกำลังกายทุกอย่างที่เห็นในฟิตเนสอ่ะก็อยู่ในบ้านไอ้ด้วย
อ๋อเหรอ ขี้เกียจ โอ้โห
คือคือเหมือนแบบเราพยายามที่จะแบบไม่ไม่มีเหตุผลให้ตัวเองในการที่จะแบบเฮ้ยไม่ได้ออกกำลังกายเพราะไม่มีเวลาไป
อืม เออเออแล้วตอนนี้ก็อย่างที่บอกคุยกันครั้งหนึ่งทำเพจที่มีชื่อว่า
ครับ ไอซ์ ศรัณยูจริงๆไม่ได้ทำจริงจังครับแต่เข้าไป follow ได้คือไอซ์ไปเที่ยวไหนไอซ์ก็ลงอันนั้นแหละแต่ว่าไม่ได้ทำเป็น
เออ
commercial หรือว่าเป็นเป็นพาณิชย์ครับ
ค่ะ
คุณเที่ยวมากี่ประเทศแล้วรวม
ถ้านับเป็นประเทศอะล่าสุดเพิ่งเพิ่งนั่งนับได้ประมาณเก้าสิบสี่
โว้
ครับ
เฮ้ยเยอะมาก
คุณ
แต่ว่าโลกมีประมาณร้อยเก้าสิบ ร้อย ร้อย ร้อย
ก็ครึ่งแล้วอะเกือบครึ่งอะ
แล้วคุณก็จะไปแบบให้ครบไหมตั้งใจไหม
ครับครับ จริงๆไม่ได้คิดว่าอยากจะไปให้ครบแต่ว่าก็มี plan จริงๆอะถ้าไม่มีโควิดอะกำลังจะเก็บอเมริกาใต้ให้ให้ให้แบบให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็แล้วก็จองไปหมดแล้วหมายถึงว่า plan ทุกอย่างไปหมดแล้วเพราะว่าจะเข้าบราซิลเข้าเม็กซิโกเข้าเอกวาดอร์เข้าแบบหลายที่มากอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมโอ้ยอย่าอย่าอย่า
อืม
ใช่
เที่ยวบ่อย
ครับ
คิดถึง
อืม
<laughs> ขอบคุณครับ
ใช่ไหมมันคิดถึงเสียงเพลงของเขาอ่ะ
นี่ผม นี่ผมเออเวลาฟังเพลงก็อยากฟังเพลงนั้นน่ะอะไรนะ
ครับ
คือเอาจริงๆชอบมากที่สุดเราว่าแบบเสียงมันนุ่มหวานมาก
ที่เราคุยอ่ะ
ครับ
ละครอเจ้าอ่ะ
บุพเพสันนิว
เอ
นี่แหละ
าส
อสักหน่อยได้ไหมสักหน่อยได้ไหม
ฟ้าดินแยกเราเท่าไรไม่ขาดภพชาติพักเราห่างกันไม่ได้ เมื่อบุพเพสันนิวาสมันหมายให้เจอ
นะเออแล้วเพลงแล้วแล้วละครเรื่องนี้แปลกเนาะเอากลับมาฉายทีไรนะ
ก็ดัง
เรตติ้งถล่มทลายมหาศาลตอนนี้งานร้องเพลงก็เริ่มกลับมาแล้ว
ตอนนี้กลับมาร้องเพลงค่อนข้างค่อนข้างดีขึ้นแต่ว่าไอ้ว่ามันไม่มีทางปกติเหมือนเดิมแล้วเพราะว่าพวกอีเวนท์ที่มันเป็นคนเยอะๆเป็นพันๆคนนะไม่ปกติแต่ว่าพวกงานจัดเลี้ยงภายในตอนนี้กลับมาจัดหมดแล้ว
ค่ะ
ครับ
วันนี้อาจารย์ลักษณ์ก็เอามามอบให้ด้วยนะครับแต่เป็นแบบเรียบๆเลยไม่มีอะไรเลย พระกริ่งพุทธสิหิงค์นะครับผมจะได้ปลอดภัยล้างคุณไสยอวิชชานะครับแล้วก็ลูกนิมิตพระราหูสถาบันพยากรศาสตร์นะครับจะได้พ้นจากทุกโศกโรคภัยมอบให้ด้วยครับ
ขอบคุณมากครับ
ข้อนี้ค่ะมีคนตอบถูกทั้งหมดสองคนนะคะก็คือแจ็คแล้วก็พี่หน่องค่ะเพราะฉะนั้นแจ็คพี่หน่องบุ๊กโกะไปจับธง
ก็ฝากชาวราศีสิงห์ทุกคนนะครับอย่างน้อยๆนะก็คิดซะว่าเรารู้นะครับว่าเอ้ยมันอาจจะเกิดเหตุการณ์ป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุของเราเกิดขึ้นก็โอเคเรื่องของการเตรียมใจก็เป็นสิ่งสำคัญนะแล้วก็เตรียมสุขภาพร่างกายของตัวเองให้พร้อมด้วยเรามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเพียงพอที่จะรับกับสถานการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับ
รอบนี้นะคะคือรอบเงินขวัญถุงค่ะสนับสนุนโดย เอ ไอ เอส ห้าจี ครอบคลุมที่สุดเร็วที่สุดทั่วไทย
มา มาดูสามคนนะครับ
บุ๊กโกะพี่หน่องแล้วก็แจ็ค
ครับ
เชิญครับ หนึ่ง สอง สาม
ผมยืมหน่อยสามพันกันไปแล้ว
อย่างนี้หารบ้านเขาไหม
หาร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 
โลละสามพันนะ
แล้วพี่หน่องค่ะคือผู้โชคดีนะคะได้รับเงินขวัญถุง หนึ่งหมื่น บาทจาก เอ ไอ เอส ห้าจี ครอบคลุมที่สุดเร็วที่สุดทั่วไทย
เจอลิซ่ามา
คนที่พูดเป็นลิซ่าอยู่
แน่นอนนะครับรับหนึ่งหมื่น
ขอบคุณลิซ่าด้วยนะคะ
แล้วก็
ขอบคุณผู้ร่วมศึกทั้งสิบสองราศี
ครับผมขอบคุณครับ ขอบพระคุณนะครับคุณนัทด้วยที่ไม่ได้มาแต่ชื่อของคุณมาอยู่ในรายการเราเยอะมากนะครับ
ต่อไปนี้ทุกคนจะจับจ้องครอบครัวของคุณ
ถ้าพี่โพสอะไรแปลกๆให้สันนิษฐานเลยนะ
ใช่เลยนะ
เดี๋ยวเวลาเขาขึ้นแบบดำๆอ่ะแล้วก็มีพิมพ์บางครั้งการอยู่เป็นขี้ก็ดีกว่าเป็นคู่นะครับ
แล้วเราเข้าไปเลยนะ support นะพี่ นะสู้ๆนะเห็นพวกเรา
คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามความสนุกแบบนี้ย้อนหลังได้ทาง Facebook ศึก สิบสอง ราศี YouTube Polyplus Entertainment และ Instagram Polyplus จัดให้เราพบกันเป็นประจำนะคะทุกวันอาทิตย์เที่ยง สิบห้า
มาเช็คดวงกับเราแม่นที่สุดก่อนใครกับศึก สิบสอง ราศีศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โพลิพัทจัดให้